เดี๋ยวจะมีเนื้อเพลงขึ้นให้บนจอนะฮะขึ้นมาทีละคำทีละคำทีละคำถ้ารู้ว่าเป็นเพลงอะไรแล้วก็กดเพื่อตอบชื่อเพลงทันทีนะครับผมถ้าตอบถูกได้คะแนนในข้อนั้นไปถ้าตอบผิดอีกทีมหนึ่งจะมีสิทธิ์ดูเนื้อเพลงที่เหลือจนครบ15คำแล้วก็มีสิทธิ์ตอบเช่นเดียวกันเวลาการตอบ10วินาทีนะฮะทั้งหมดมี5ข้อจบเกมใครทำคะแนนได้มากกว่าคว้าเงินให้ทางบ้าน 10,000 บาท วันนี้
เอาค่ะ
เราต้องมีนักร้องที่มาร้องเพลงเฉลยให้เรา
แม่
คนนี้เกินคาด
ดิฉันชอบมาก
ชอบมากใช่ไหม
ชอบมากเป็นการส่วนตัว
ชอบเวลาเขามาออกรายการเราด้วย
ชอบเวลาเขามาออกรายการมากเพราะว่าเป็นคนที่น่ารักเฮฮา entertain แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อคือเขาร้องเพลงได้
ถูกต้อง
เนาะ
ธรรมดาเราจะเห็นเขาเรื่องการแสดงแต่หลายคนไม่รู้ว่าเขาก็ร้องเพลงเก่งเหมือนกัน
ค่ะ โอ้จริง
จะมารู้จักความสามารถอีกหนึ่งอย่างของเธอคนนี้ฮะออลี่ตาติยา
ค่ะ ออลลี่คะ สวัสดีค่ะ ทำไม
สวัสดีค่ะ
ออลลี่ทำอย่างนี้ล่ะคะ
ค่ะ ต่างกันที่โบค่ะ
อ๋อ
นี่ต่างกันที่โบ ต่างกันที่โบนะ
เห็นไหม เนี่ยฉันชอบเขาตรงนี้แหละ
ชอบตรงนี้
วันนี้ต้องบอกว่าออลลี่น่ารักมากนะคะอุตส่าห์มาร้องเพลงให้เราฟังหลายๆคนอาจจะแบบว่าเขาเป็นนักแสดงที่แบบว่าเล่นละครเก่งแล้วแต่หลายคนไม่รู้ว่าเขามีความสามารถด้านการร้องเพลงด้วย
ใช่ค่ะ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะอยู่ดีๆร้องเพลง
มาร้องเพลงได้ยังไงเป็นนางงามมาก่อนหรือเป็นนักร้อง
ได้ยังไงคะ ยัง
ใช่ค่ะ
ก่อน
ไงคะ
เป็นนางงามมาก่อนแล้วก็มาเป็นนักร้องแล้วก็มาเป็นนักแสดงแล้วพอเป็นนักแสดงก็ไม่ได้ร้องเพลงอีกเลยค่ะ
อ๋อ
เอาไม่ฮาเหรอ
เห็นไหมฉันบอกแล้วฉันชอบออลลี่
ค่ะก็มีออกงานอีเวนต์บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ก็เมื่อก่อนก็เคยร้องเพลงอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ
พอเป็นนักแสดงก็ไม่ได้ร้องวันนี้เราก็เลยจะเอาความสามารถนี้แหละมาเป็นเกมให้กับดาราพารวยของเราได้เล่นนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีคำใบ้ให้จากออลลี่หลังจากนั้นคราวนี้คำมันจะขึ้นมารู้ว่าเป็นเพลงอะไรกดเพื่อตอบทันทีนะเอาล่ะวันนี้จัดมาให้เหมาะกับยุคนี้นะเหมาะกับ
ค่ะ
ค่ะ
พวกเขาเหล่านี้นะ
ออลลี่คิดว่าเขาจะทายถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ เขาทายถูกเลยค่ะเขาแค่ฟังดนตรีนิดนึงเขาก็ทายถูกแล้วค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเพลงแต่ละเพลงก็คืออาจจะไปตรงกับชีวิตเขาบ้างอะไรด้วยอะไร
หรอเดี๋ยวเราจะต้องเมาแล้ว ดิฉันชอบเรื่องแบบนี้
เดี๋ยวพอถึงเพลงนั้นแล้วบอกเราแล้วกัน คำใบ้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 เพลงแรก
คำใบ้ก็คือ หมดสิทธิ์ค่ะขอบคุณนะคะพี่แฟรงค์
ไม่เป็นไรค่ะ มารยาทนางงามไงพอได้อะไรมาขอบคุณสำหรับไอ้นู่น
คำใบ้คือ
คำใบ้คือหมดสิทธิ์ฮะ
หมดสิทธิ์
คำร้องไป
เอาละ
ก็ อยาก ดูแล เอากดแล้วกดแล้วพี่เต๋าพี่เต๋าตอบว่า
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิน แต่กลัวจะเพลอ จนเพลอทำเกินหน้าที่ ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที จึงทำเท่าสิทธิ์ที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้